ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันศุกร์ที่ 18 ตุลาคม 2567 18 ตุลาคม 2567 True Corporation จัดโซลูชั่นเพิ่มสัญญาณเครือข่าย 5G 4G Wi-Fi พร้อมรองรับการใช้งานในพื้นที่ต่างๆที่ประชาชนจะร่วมรับชมขบวนพยุหยาตราทางชลมารคตามเส้นทางริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งแต่สะพานพระราม 8 จนถึงวัดอรุณราชวรารามโดยขยายเครือข่ายการสื่อสารที่เรียบร้อยพร้อมนำทีมลงพื้นที่ตรวจสอบสัญญาณให้มั่นใจพร้อมรองรับการใช้งานทั้งในวันซ้อมใหญ่เสมือนจริงซึ่งจะจัดขึ้นอีกหนึ่งครั้งในวันที่ 22 ตุลาคม 2567 และในวันพระราชพิธีจริงคือวันที่ 27 ตุลาคม 2567 นี้ 18 ตุลาคม 2567 ขอนแก่น บริษัท CP Land จำกัดมหาชนหรือ CP Land บริษัทผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำของประเทศไทยพร้อมแล้วกับการเปิดตัวรอบ VVIP สะเทือนวงการอสังหาริมทรัพย์จังหวัดขอนแก่นส่ง2โครงการคอนโดมิเนียมน้องใหม่บนพื้นที่ทำเลศักยภาพย่านกังสดาลใจกลางเมืองขอนแก่นโซแอนแอนลีเน่ในวันที่ 26 ถึง 27 ตุลาคมนี้ณโครงการโซแอนแอนลีเน่ขอนแก่น วันพฤหัสบดีที่ 17 ตุลาคม 2567 นายอรรถการ กฤษณารังสีรองประธานพัฒนาการศึกษาหอการค้าไทยเข้าร่วมพิธีเปิดงานแสดงสินค้า Logic Match Southeast Asia 2024 งานแสดงสินค้าเกี่ยวกับระบบการจัดการคลังสินค้าอัจฉริยะ และโลจิสติกส์แบบครบวงจร พร้อมทั้งได้เข้าร่วมเสวนาบรรยายพิเศษช่วง CEO Talk Driving Industrial Growth Producing Skill Talent for the Future Economy เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาบุคลากรในยุคอุตสาหกรรมใหม่แก่ผู้เข้าร่วมงาน วันพฤหัสบดีที่ 17 ตุลาคม 2567 ณ ที่ทำการพรรคประชาธิปัตย์แขวงเขตพญาไทกรุงเทพมหานคร นายปองพลอดิเรกสารอดีตรองนายกรัฐมนตรีและนายปรพลอดิเรกสารอดีตสสสระบุรี มาแสดงความยินดีกับดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ณ ที่ทำการพรรคประชาธิปัตย์ วันที่ 17 ตุลาคม 2567 พลตำรวจเอกกิติรัตน์ พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ส่งสารถึงข้าราชการตำรวจทั่วประเทศ เนื่องในวันตำรวจประจำปี 2567 ว่า ข้าราชการตำรวจนั้นมีภารกิจหน้าที่อันสำคัญยิ่งในการปกป้อง เทิดทูน และพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ ตลอดจนการดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุข ให้แก่พี่น้องประชาชนตามหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ วันตำรวจจึงเป็นวันที่เพื่อนข้าราชการตำรวจทุกท่าน ควรทบทวนและตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ของตน ในการเป็นตำรวจที่ดี มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี เป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างแท้จริง สนับสนุนโดย หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดร.นฤมลสุรเศรษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดร.พีรวัตรและดร.ทัชวินสุรเศรษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ 026291444
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขา1ที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขา2ที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขา3เปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท MIT Interfood จำกัดมาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ 0835999456